พ่อทัพวัดทอง นี่ปิดตา นะครับเนื้อโลหะเบญจภาคี ของประเทศไทย พระแท้ดูง่าย หยิบมา5 วิก็รู้แล้วครับแท้หรือเก๊ อยู่ครับอยู่ นี่ โอ้เนี่ยวันนี้เริ่มด้วย ปิดตาเบญจภาคีเนื้อโลหะ นะครับ ครับผมนี่ แล้ววันนี้ อันนี้ก็เด็ด โหต้องบอกว่า อันนี้ต้องบอกว่าเด็ดสุดนะ ยังเลยพี่ชัยวัฒน์ ช่วงนี้ไม่ได้ดูพระ ใน inbox เลย นะครับ เนี่ย อันเนี้ยผมบอกเลยนะ ถ้าใครเคยเป็นแฟนเพจผม2 ปีประมาณ2 ปีอะนะครับ ผมเคยเล่าให้ฟังว่า มีคนแม่กอง คนหนึ่ง กำพระไว้ในมือ นะครับ ก่อนจะสิ้นลมนะ ได้กำพระไว้ในมือ แล้วก็บอก กับลูกตัวเองว่า เนี่ย เป็นพระหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว แต่ พอแบมือออกมาแล้วเนี่ยกลับเป็นพระพิมพ์นี้ ซึ่ง เราเล่นกันเป็น หลวงพ่อเพชร วัดไซโยก หรือวัดตรีจินดาปัจจุบัน นะครับ จนผมมาเจอพระองค์นี้ และพระองค์เนี้ย ที่เราเล่นกันเป็นพระเพชรวัดไซโยกเนี่ยองค์นี้ไม่เหมือน พระเพชรวัดไซโยก ที่เล่นกันอยู่ด้วย ที่ไม่เหมือนคือเก่ากว่ามาก นะเป็นเนื้อคลุกลัก ที่ แตกต่างจากพระที่เล่นเป็นหลวงพ่อเพชรวัดไซโยกองค์ไม่ได้ถูกนะ หลายหลายหมื่นนะ คือเก่ากว่าและเป็นเนื้อคลุกลัก นะครับแล้วก็วันนี้ ถ้าพูดถึง นะ แหมอันนี้คือผมถ่ายรูปไว้ละ อันนี้เป็น อะไรครับเพื่อนๆ นะครับใครที่เข้ามาแล้วสัญญาณเน็ตหลุดฝากคนละหนึ่งแชร์ ฝากคนละหนึ่งแชร์ ผมจะพูดเสมือนว่า พระเนี่ย เขาจะดึงดูดกันมานะครับ จากที่ผม ได้ปิดตา หลวงปู่ยิ้ม พิมพ์พุงป่อง นะมาได้สิงมา ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านี้คือ เบญจภาคีพระปิดตาของประเทศไทยนะครับ แบบที่เรียกว่าดูง่ายเข้าใจง่าย นะครับแบบที่เรียกว่าดูง่ายเข้าใจง่าย ที่เห็นวางกันอยู่ตรงหน้า นะครับอันนี้นะ ไม่ได้ถูก นะครับ แล้วก็พบเจอน้อยแล้วในปัจจุบัน อันนี้ แน่นอนครับทุกคนรู้ว่า อันเนี้ยต้องเป็นปิดตา หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวแน่ๆ ยังไงผมก็ต้องแกะลวดออก เพราะตอนนี้ นะครับเรา มีเทคโนโลยีการตัดตลับทองตัดกรอบพระกันแล้วขอบคุณครับขอครีมหน่อยแอดมิน ครีมตัดน้ำเหลือง ผมบอกเพื่อนๆแล้วว่า นะครับช่วงปลายปี นะ มอบความสุขให้กับแฟนเพจเต็มอิ่มกันไป คือแบบเนี้ย ด้วยความเก่าแบบนี้คือเป็นพระบ้านๆที่เขาใช้ด้วยแบบนี้คือสบายใจ นะสบายใจแท้แบบเบอร์แบบนี้ ผมก็หาที่ตัดก่อนนะแบบนี้ก็คือ อย่างนี้คือแท้แบบไม่ต้องสงสัย แค่จะลุ้นว่าข้างในเนี่ยเป็นพิมพ์อะไร นะครับแค่จะรู้ว่าข้างในเนี่ยเป็นพระปิดตาพิมพ์อะไรเพื่อนๆว่าพิมพ์อะไรครับ ต้องบอกว่าใช้มาจนเก่ามากจนกินตัวขนาดนี้ ตัดยังยาก
อืมครับพิมพ์สังกัจจายน์
เขาถักใช้จนกินเชือกกินเขาห่อผ้าไว้ชั้นหนึ่งด้วยนะ อย่างเงี้ยก็จะเป็นองค์ดาราอยู่ใน YouTube นี่ก็ดีหน่อย นะก็อย่างน้อยก็ทำให้คนจดจำ องค์นี้ เป็นองค์ดาราที่ถอดเชือกใน YouTube ก็ จดจำง่ายหน่อย นี่ พิมพ์อะไรก็ได้ อันเนี้ย ผมบอกเลยฮะเป็นพิมพ์อะไรก็ได้ครับ ปู่ยิ้ม ขอให้แท้ฮะไม่เลือกพิมพ์หรอกครับทุกวันนี้ โอ้โหเพื่อนๆ ดูครับดูผ้าที่ห่อ ถักเหมือนถุงห่อเบี้ยโบราณอ่ะ อันนี้ต้องบอกครับเห็นรักก็ขนลุกครับ โอ้ยรักเห็นเชื่อก็ จบจัดชัดเจนครับเพื่อนๆ อันนี้น่าจะ ชะลูดไหมอะเหรอ สังกจายก็ได้ชะลูดก็ได้อะไรก็ได้แหละอันเนี้ย แต่รักแบบนี้คือขอผู้กันหน่อยแอดมิน รักแบบนี้ถ้าเป็น นะ ตะกรุดปู่สุขตะกรุดปู่ยิ้มก็ เบี้ยปู่บุญก็แท้เลย ใช่ดาราองค์ใหม่ทันทีครับพวกนี้ โอ้ขนลุกเพื่อนๆส่องสามารถส่องเห็นเนื้อในได้นะ โอ้นี่ฮะ ดารา องค์ใหม่สวยสมบูรณ์ แล้วรักแบบนี้ ไม่ต้องสืบฮะ รักแบบนี้ไม่ต้องถามใครครับ ส่องข้างในน่าจะเห็นเนื้อนะ ขอส่องก่อน ปู่ยิ้มวัดหนองบัวแน่นอน น่าจะเป็นเนื้อเท้าละ เนี่ยน่าจะเป็นปิดตาเนื้อเทาแล้วครับ รักแบบนี้คือ สบายใจนะในการจ่ายตังค์ คือของแบบเนี้ยเราไม่เจอ ในสนามพระหรอกครับเราจะเจอตามบ้านคนในสนามพระก็ เจอก็ไม่ทันเขา นะพระหน้าใหม่ของวงการคือที่ออกมาจากบ้านคนเนี่ย เขา นะนักเล่นพระเนี่ยจะหยิบไปให้เซียนคนไหนก่อนก็จะกำเนิดองค์หน้าใหม่ของวงการ ขนลุก นะครับขนลุก อันนี้หลังเรียบก็ต้องเป็นปิดตาแหละครับเพราะทรงการแกะเป็นปิดตาอยู่แล้ว นะทรงการถักขึ้นมาก็เป็นพระ ถ้าถามผมนะ อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์สังกระจาย งามไหม ผมเคยผ่าไปเมื่อ4 ปีที่แล้ว ผมเคยผ่าไปเมื่อ4 ปีที่แล้ว อันนั้นผ่ามาข้างในเป็นเนื้อผงคุกละ ก็คือแน่นอนครับเพราะถักเชือกก็ต้องมี นะครับถักเชือกลงรักก็ต้องมี นะครับโพรง ให้ส่อง เนี่ย ผมถึงบอกไงครับว่า นี่แค่เชือกแบบนี้ก็ นะครับ ครับพิมพ์พุงป่องนะฮะพิมพ์สังกระจาย นี่แค่เชือกที่ถากหุ้มก็ที่สุดละ อ่ะ ถ่ายรูปแอดมินแกะออกมาแล้วก็ ต้องถ่ายรูปโชว์ลงเฟซบุ๊กหน่อย ครับนะสวัสดีครับนะคุณจอยจอยอ้าวมา อ่ะอันนี้ถ่ายรูปลง สะใจยังเพื่อนๆนะปิดตาปู่ยิ้ม ที่เห็นตรงหน้านี่ทั้งปิดตาวัดทองปิดตาวัดหนังปิดตาปู่ยิ้ม เอาอะไรอีกล่ะ เอาอะไรกันอีก ครับ ก็ถ้าหาง่ายคงไม่เป็นปิดตาเบญจภาคี แล้วคนสมัยก่อนเขาใช้อะไรกัน นี่ นะครับอันเนี้ย เป็นเครื่องราง อันนี้เป็นเครื่องราง ยังไม่ได้คิดถึงราคาปล่อยเลย อันนี้เป็นเครื่องราง ใช้กันจน หลุดเหมือนกัน นี่ อันนี้เขาเรียกว่าเขี้ยวพอกผง อันนี้ผมต้องขอตัดอีกปิดตาปูยิ้มนี่ถ่ายหน่อยแกะออกมาแล้วนี่ไงเมื่อเย็นถ่ายยังไม่ได้แกะนี่แกะแล้ว
และหล่อ
อันนี้เป็นเขี้ยว พอกผง เนี่ยครับ
เสือขี้หมู
แบบนี้นะครับ เขาทำพิธีกันอันนี้เป็นของวิเศษนะครับของคน สมัยก่อนที่กันคุณไสย กันคุณไสยด้วย นะครับมีผงพุทธคุณ เห็นไหมครับคือสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีเรื่องพลาสติกเขาก็ทำแบบนี้ ใช้กัน อันนี้ที่ผมตัดได้เพราะข้างในเขาก็ถักไว้แล้ว นี่เพื่อนๆ ดูความเก่า ของผง คือต้องบอกว่าสมัยก่อนเขา ใช้สิ่งที่เป็น นะสิ่งวิเศษ นะเครื่องรางของขลัง นะครับ ก็คือสิ่งที่มีพลังอำนาจวิเศษ นะครับ ถ้าถามว่านี้เขี้ยวอะไร นะ จะเป็นเขี้ยวที่คุด ถ้าคุณดูเก่าเป็นคุณก็เล่นพระได้เก่าไหม และเขาต้องทำพิธีกรรมโดยพอกผงพุทธคุณ นี่พอกผงพุทธคุณทั้งอัน แล้วถัก ไว้ใช้ อันนี้เป็นเขี้ยวหมูครับ แต่เป็นเขี้ยวหมูที่ นะเขี้ยวเหมือนเขี้ยวคุดอะนะครับอันนี้ ผมมีแบบเนี้ยเข้ามาในไลฟ์เนี่ยน่าจะอันสองอันละ ที่ให้เพื่อนได้เห็นกันเห็นไหมดูความเก่า แล้วบ้านเนี้ยปู่ยิ้มเยอะด้วย นะครับแล้วบ้านนี้หลวงปู่ยิ้มเยอะด้วย พี่ธนชิตอันนี้ก็เด็ด พี่ธนชิตได้อันนี้ไปเปล่า ใครได้อันนี้ไป ที่ ถักเชือกสายสิญจน์ ข้างใน
น้องก็มาแล้วครับ
ครับ เห็นเลย เห็นนะครับ ใบลานที่พัน เนี่ยคือเล่นเก่าเป็นอะเล่นเก่าก่อนคือได้ตังค์ นะเห็นใบลานเลย ที่อยู่ข้างใน พันด้วยสายสิญจน์ เม็ดนั้นพี่ธนชิต ได้ไป เท่าไหร่ โหเคี้ยวพอกผงแบบเนี้ย นะครับคือต้องบอกว่า คนในป่าเนี่ยเขาใช้กันผี กันคุณไสย เนี่ย นะครับกันสัตว์ร้าย ทุกสิ่งอย่างเนี่ย อันนี้จะเจอเฉพาะ นะในพานจอมขมังเวทในป่า นะเขาให้ครูบาอาจารย์ทำให้ไว้ใช้กัน